ไม่ทันแล้วไปเอาไปจับโจรกันดีกว่า
อะไร
มันแน่นอน
ทำตัวเป็นโคนันเงี้ย
เมื่อเช้าเพิ่งดูจากในเว็บ มันมีเรื่องทำแม่งพิกล
ทำไม
เราทำเป็นวิทยาทานให้เขาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ ถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้เราจะทำยังไง
แล้วเนี่ย
อันนี้เข้าไปก่อน นี่
จะเสร็จไหมล่ะจับจบ
ไปจับโจรเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ดูการ์ตูนก็เป็นอย่างเงี้ย
เออนะมาเร็วๆ
โจรอะไรเขา นะ
นี่ ให้กล้องดูด้วยดิ
วันที่สอง
จะได้เห็นนี่แหละ
ทำไมขายโตโยต้าเซริก้าขับได้
อ่านดิ TA อะไร28ใช่ไหม
อ่าฮะ
Fastback
สีแดง
สวยไหมรถสวยป่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ขยาย
เฮ้ย
ดู
ว้า
ราคาก่อนเท่าไหร่ เคสนี้เนี่ย
47,000เป็นไปได้เหรอ
ตกใจไหม จะบอกว่า ไอเซริก้า TA 27 28ที่เป็นตัว Fastback อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จานเคยซื้อนะ
TA 28
ณวันนี้ราคามันเกินกว่านี้มาก เขาขายกันถึงระดับ 4-5 แสนก็มี
อ่า
หรือว่าอะไรแต่คันเนี้ยที่ไม่น่าสงสัยคือ คุณมาขายได้ไง 40,000 กว่าบาท คือมันมี2ประเด็นหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรจริงๆแล้วมันเป็นมาเอามาขายเป็นเพชรในตมก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วคนไม่รู้จริงๆเฮ้ยรถเก่าก็มันคือรถเก่าแล้วแหละก็ขายก็มีสองคือมันเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
อ่า
ที่อาศัยช่องว่างของ ความโลภของคนที่เห็นของถูกและดีแล้วก็ยังไม่ทันได้ตัดสินใจเลย พุ่งประเด็นไปก่อนว่ามันมีรถจริง โดยการที่ โอนเงินไปจองไปมัดจำเข้าใจไหม
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยไอ้ข้อสงสัยคือคุณดูได้ที่อยู่มันอยู่ที่ไหน เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะมารายการเนี่ย อาจารย์โทรไปหามาแล้ว มันนัดดูรถที่นครปฐมใช่ไหม
รับไหม ใช่จุดนั้นดูรถนครปฐม
เมืองของเราพอดีโทรไปแล้วบ้านเราก็เลยถามว่ารถอยู่ไหนครับอะไรยังไง
บ้านเราสิ
ก็ให้การบ่ายเบี่ยงนิดหน่อยอ๋อผมอยู่นครปฐมครับผมทำงานอยู่ที่เทศบาลเมืองนครปฐม ทีนี้ เราก็เลยไปที่เทศบาลเมืองนครปฐมไปเช็คกับเพื่อนฝูงที่ทำงานที่นั่นว่ามันมีคนชื่อนี้ มีเบอร์โทรศัพท์นี้ใช้รถแบบนี้ ในเทศบาลเมืองนครปฐมหรือเปล่า
อ่ะ
แล้วเราก็ได้คำตอบมาว่า
ว่า
ไม่มี ถ้ามีเห็นไปแล้ว
นี่ก็คือโจร
ยังไม่แน่ใจทีนี้ยังไม่ฟันธงทีนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะรู้ความจริงว่ามันเป็นโจรจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อ่ะ
เพราะว่าเราใช้เบอร์เก่าเราโทรไปทีหนึ่งมันไม่รับแล้ว มันก็บ่ายเบี่ยงว่ากำลังขับรถอยู่ครับนะเบอร์แรกนะอีกเบอร์ที่สองเอาไม่สะดวกคุยครับเบอร์ที่สามบอกว่าขายไปแล้วครับจะมีคนมาดูรถแล้วครับเหมือนทำนองว่า
อ่ะ
ดึงราคาหนึ่งสองคือ พยายามที่จะทำไงก็ได้ให้เราตายใจแล้วเราโอนเงินไป เอาได้ไหมเจโกะ
มันเป็นสูตรใช่ไหม
ทีนี้ เราก็เลยใช้เบอร์แปลกๆโดยใช้ผู้หญิงโทรไป
ต้องผู้หญิงด้วย
ให้ลูกน้องที่บ้านผู้หญิงโทรไปถามพี่คะพอดีหนูสนใจแล้วก็ แฟนหนูชอบมาก จาก 47,000 หนูขอซื้อที่ 60,000 เลยแล้วให้เดี๋ยวจะโอนเงินให้พี่เลยเดี๋ยวนี้ปรากฏว่ามันคุยดีด้วย เสียดายไม่ได้อัดไว้คุยดีเสร็จปั๊บไม่พอส่งเลขที่บัญชีมาให้ด้วย ชื่อชาลีแล้วก็มีเลขที่บัญชีของธนาคารกรุงเทพมาซึ่งพี่เป็นคนคุ้นชื่อนี้มากไอชื่อบัญชีชื่อชาลีเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะเคยโดนมาแล้วไง
อ๋อ
จากการเล่นรถเราเป็น10 ปีเนี่ยเราเคยโดนชื่อนี้มาแล้วเรา
ว่าแล้วว่าทำไมต้องไปยุ่งอะไรกับเขา
เคยโดนมาแล้วเราก็เลยทำแม่งเอ๊ะแล้วมันมีจริงหรือเปล่าขนาดเราอยู่ในจังหวัดเนี่ยเรายังไม่เห็นรถประเภทนี้อยู่ในนี้เลย ใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็เลยวางแผนว่า เมื่อกี้ที่ไปตามใจโกะที่สตูคือ เราไปนัดมัน ให้ผู้หญิงนัดว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่องค์พระปฐมเจดีย์
อ่าฮะ
แล้วก็เราจะขับรถกระบะไป
อ่ะ
แต่นี้เราเปลี่ยนรถเรารถเก๋งไปแต่เราจะไปซุ่มดูมันไง
เพราะว่า อ๋อเดี๋ยวมันรู้ใช่ไหม
ว่ามัน เดี๋ยวมันรู้ว่ามันมาจริงหรือเปล่ากลัวป่ะเนี่ยคุณนะ
ไม่กลัวหรอก
มันโคนันนะฮะ
กลัวที่ไหนไปเพราะเชิญแล้วโคม
เดี๋ยวคุณไม่มีปืน
<laughs> อย่า
เดี๋ยวไปดักดูกันครับคุณผู้ชมว่า ไอเนี้ย มันโกงจริงหรือเปล่า แต่นี่มีหลักฐานเด็ดกว่านี้นะใจโกะแต่นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า
คือ
เดี๋ยวถึงที่นู่นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ทีเดียวเลยขอนั่งนิ่งๆตอนจังหวะที่ซุ่มดูมัน เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นโจรในคราบแบบว่า คนเล่นรถคลาสสิกแล้วมันทำให้เสียกันทั้งบางเลย เราจะบอกให้ด้วยว่าวิธีที่มันโกงมันจะมีวิธีอะไรบ้างที่มันจะโกงเราจากการขายของแบบเนี้ย
พูดเหมือนทำเป็นทุกอย่างอ่ะ
แต่ก็โดนมาหมดแล้วไง
โดนมาหมดแล้วหรือทำมาหมดแล้ว
อะไรนะ กวนตีนกวนตีน
จะเป็นนักสืบทั้งทีอะ
ฮะ
อย่าให้ใครรู้ว่าเป็นเรา
ทำไมต้องทำไง
กฎเหล็กของนักสืบ
ต้อง
ต้องพรางตัว สักครู่เจอที่องค์พระ
ก็มึงทำอะไรของมึง
พรางตัว
นี่มึงกินอะไรเป็นอาหาร
นี่ครับ
นี่มันสายยัน ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจำได้
ทำไมนะ
จานไม่มีอะไรมาเลยพาหนูมาโดนส้นตีนมันก็ต้องพรางไว้ก่อนดิจำหน้าได้
อ๋อนึกถึงแล้ว
แล้วเราอยู่แถวนี้เราไปเล่นมันไว้ปุ๊บ
นะ
เห็นเราวนๆแถวนี้ไปคนเดียวเงี้ยเดี๋ยวกลับไปต้องตัดหนวดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
จำได้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้แจ้งปตทไปแล้ว
พอทออะไร
พ่อค้าตะกแตนทอด แถวนี้
ฝากซื้อหนอน20
ไฟเขียวละ ไปดู มันบอกว่ามันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเฝ้าดูมัน นี่ถึงที่หมายแล้วนะครับเรานัดมันที่หน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์นี่ โก หน้ามันกวนตีนมากเลยนะ
อะไร
นี่เราพยายามโทรหามัน
เดี๋ยว
แต่ฮะ
โทรศัพท์บอยวันทับหรือเปล่าเนี่ย สี่ปงสี่ปง
หมาแห่นมา
โอ้โหมาแห่งด้วยเลยติดต่อคุณตันด่วนเลยนะ
ทำไม
เพื่อได้ iPhone ของเขาบ้าง
นี่ดูนี่ฟิล์มกันรอย เยอะเล่นเยอะ
ฟิล์มกันรอยหรือฟิล์มเพิ่มรอยมั้ง
ล องโทรหามัน
โทร
เบอร์นี้เลย 0805506386
เร็วๆคนมองเยอะอาย
เรียบร้อย
ไม่ใช่มั้ง
อีกที เฮ้ยมันไม่เสียงผู้หญิงวะ
ไม่ใช่ทีมงานเขา
นี่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกแต่น้องมาอยู่ได้กรีดยางมาตายแค่
โดนแล้ว นี่เรามาเฉลยความจริงกันดีกว่าคุณผู้ชม
ว่า
เมื่อกี้หลังจากการนั่งรอแล้วเราได้ทำการสืบหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามาพบความจริงว่า คันเดียวกันไหมเดโกะ เห็นไหม
เออนี่
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นป่ะ เป๊ะเลย รูปภาพเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
เราดูรายละเอียดคันนี้นะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะครับ ปีไงเนี่ยเอาทางนี้นี่โอเค ใช้ให้เป็น คันนี้ลงประกาศไว้ที่เว็บ Truck to Hand นะครับ
ครับ
แต่ไอที่เราดูเมื่อกี้ที่เว็บตลาดรถ
อ่าฮะ
ถูกไหมอันนี้ลงไว้ที่ราคา 135,000 บาท
สภาพนี้
ลงวันที่
ถือว่า
8 กุมภาพันธ์ 2555 แต่ปีนี้ปี 57
57เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ตอนนี้เราได้ทำการโทรไปหา คนที่ลงประกาศขายคนนี้
โทรแล้ว
เจ้าของโทรแล้วปรากฏว่า คนที่ขายเนี่ย
อืม
ขายจริง เขาอยู่เขตสายไหมกรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขาขายให้กับ เด็กที่8 ริ้ว
อืม
ฉะเชิงเทรา แล้วตอนนี้รถไปอยู่ที่อู่แถวนั้นแล้วบอกผมขายไปตั้งนานแล้วครับผมขายไปด้วยราคานี้
อืม
ตอนนั้นทะเบียนยังไม่ได้ต่อด้วยเขาบอก ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับ
อืม กับรถอย่างนี้
รถประมาณนี้แต่ทีนี้ การทำการของมิจฉาชีพเจ้าคนเนี้ย โดยการก๊อปรูป อีกเว็บหนึ่ง มาลงอีกเว็บเห็นไหม
อ่าฮะ
นี่ เห็นนะ โดยใช้รูปเดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
อ่า
ทีนี้จุดนัดดูรถเนี่ยสังเกต ส่วนใหญ่จะนัดดูรถตามต่างจังหวัด เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่สะดวก
คนส่วนใหญ่ที่เวลา จะซื้อรถหรือว่าอะไรอาจจะไม่สะดวกไปดูรถอาจจะคิดว่าราคาถูกแล้ว
ใช่ กลัวรถไปก่อน
กลัวรถไปก่อนด้วยความโลภ
ทำไงมัดจ
มัดจำไปก่อนแล้ว ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งคือ ระหว่างที่คนกำลังติดต่อซื้อขายอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มีเลขที่บัญชีแล้ว
ำอืม
ยังไงตามได้แน่นอน
อ่า
ใช่ป่ะพอตามได้แน่นอนเสร็จปั๊บคุณนี่คุณไปเข้าทางโจรเลย
เพราะว่า
หลังจากประสบการณ์ของผมที่เคยโดนมาเองกับมือเลยโดนหลายครั้งด้วย
อ่า
โอนเงินไปแล้ว
ครับ
มาจำไม่ว่าจะ 3,000 5,000 หรือว่าเท่าไหร่โอนไปเสร็จปั๊บปรากฏว่าไปตามจากเลขที่บัญชีเลขที่บัญชีนั้นเป็นเลขที่บัญชีของ คนกวาดขยะวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แม่บ้าน
อืม
หรือว่าใครก็ตามที่รับจ้างเปิดบัญชี โดยที่บุคคลนั้นไม่รู้เรื่องตอนนั้นเราเคยเอาตำรวจไปสืบแล้วตำรวจบอกว่าเขาได้รับค่าจ้างเปิดบัญชี500 บาท ไปจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้เงิน500ไปเปิดบัญชีให้หน่อย
อ๋อ แค่นี้
แค่นี้ส่วนคนนั้นเราจะไปตามเอาผิด
ที่ไหนไม่รู้
พูดถึงไปตามกฎหมายแล้วล่ะเขามีความผิด
อ่า
เพราะฉะนั้น
มอไซค์รับจ้างเลยมา
การ รับจ้างเปิดบัญชีมีความผิดนะครับ
อ่ะจ้ะ
อันนี้ฟังโดยทั่วกันอย่าพยายามโดนมิจฉาชีพหลอกให้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ทางธุรกรรมแบบนี้
นะ
นะครับคุณมีความผิดด้วยแต่คุณอย่าลืมนะใจโกะ ผมเคยรู้วิธีนี้มา ว่ามันทำแบบนี้
อืม
เลยไม่หลงกลมันอีกต่อไป
อ่า
ทีนี้ผมมาโดนอีกรอบหนึ่ง วิธีใหม่คุณรู้ไหมทำไงใจโกะ
ทำไง
วิธีนี้เรียกว่าวิธีตีฝากผมเชื่อว่าไอ้คนเนี้ย
เนี่ย รูปเดียวกันเลย
มันมีวิธีเขาเรียกว่าวิธีตีฝากสมมุติว่าคิดง่ายๆ ขอยืม iPhone หน่อยยืมทีมงานหน่อยนี่ iPhone โทษนะครับมา ใจโกะ ขาย iPhone
หนึ่งเครื่อง
ขาย iPhone ในเว็บหนึ่ง
อ่าฮะ
อะไรก็ได้ขาย iPhone นะ แล้วก็ พี่เป็นโจร
อ่ะทำไง
พี่ลงประกาศขายรถ อย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็โทรหาใจโกะ
ว่า
คุณครับผมขอซื้อ iPhone คุณในราคา 10,000 บาท
อ่า
ใช่ไหม 10,000 บาทผมจะซื้อ iPhone คุณ
ผมเป็นพ่อค้าปกติ
ก็ขาย iPhone ไงขายโทรศัพท์แล้วพี่ที่เป็นโจรพี่ก็ขอเลขที่บัญชีของใจโกะ
อ่าฮะ อ่า
พอพี่ขอเลขที่บัญชีใจโกะได้เสร็จปั๊บ
อ่า
เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้นะครับแล้วผมก็มาลงรูปรถพวกนี้หลอก
เหมือนว่า
พอลงรูปพวกนี้หลอกเสร็จปั๊บเวลาคนโอนเงินมา
โอนเข้าผมดิ
ผมก็เลยเอาเบอร์บัญชีคุณที่ขาย iPhone เอาไปให้มัน
อ่า
คนก็โอนเงินมาสมมุติโอนมัดจำมา 10,000 บาท พอไปถึงโอนเข้าบัญชีใจโกะเสร็จปั๊บใจโกะก็ได้ตังค์แล้ว
อ่าเอาของไป
แล้ววิธีรับของของโจรรู้ป่ะทำไงครับ
ทำไมฮะ
ใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือ messenger หรือว่าตัวมันเองหรือว่าอะไรก็ตามใส่หมวกกันน็อกมา ตรงเนี้ยเคสเนี่ยพี่เคยไปดักมารอบนึงแล้ว
อืม
พอมันใส่หมวกกันน็อกมามองไม่เห็นไง แต่ตอนนั้นเนี่ยพลาดอย่างหนึ่งคือ
คือ
ด้วยความโมโหดันไปด่ามันก่อน
อ๋อ
ด่ามันทางโทรศัพท์มันรู้ตัวพอมันมาถึง จุดที่เกิดเหตุปั๊บมันหนีไปเลย
อ่ะ อ๋อ
นั่นเลยพลาดไปครั้งหนึ่งนั่นคืออารมณ์ด้วยอารมณ์โมโห
ดีไม่โดนกระทืบด้วย
ทีนี้มันให้ Messenger มาแล้ว คุณได้เงินไปแล้วนี่คุณก็เอาโทรศัพท์โจรก็ได้โทรศัพท์ไป
อ่ะฮะ อ๋อ
แล้วเวลาคนที่เสียหายที่โอนเงินไปทางบัญชีนั้น
อืม
เวลาไปแจ้งจับใจโกะ
สวยอีก
ว่า เนี่ยโอนเข้าบัญชีคุณ
อ่า
แล้ว ทำไมไม่มีรถคุณบอกคุณเปล่าผมขายโทรศัพท์
อ่า
นี่แหละครับวิธีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกวิธีการตีฝ่า
ถ้าอย่างนี้มีความผิดไหม
ถามมีความผิดไหม ไม่มีความผิด
อืม
แต่ เขาเรียกว่าไงโดยในทางกฎหมายแล้วว่าคุณขายโทรศัพท์คุณไม่ได้นั่นแต่ทีนี้ในหลักการซื้อขายจริงๆอ่ะเนี่ยมันคือช่องว่าง ให้มิจฉาชีพมันหลอก
อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการซื้อรถหรือว่าอะไรต่างๆหนึ่ง ข้อควรระวังนะครับคุณผู้ชม วันเนี้ย ทีแรกเราจะพ่นสีรถกันใช่ไหมเราคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่นรถทั่วๆไปเลย
อ่ะ ก็หาไปประจำวัน
ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นอะไรนะทุกอย่าง
อืม
ควรจะต้องเห็นของก่อนที่จะโอนมัดจำหรือว่าซื้อหรือว่าอะไรต่างๆจากคนที่ไม่รู้จัก
อ่ะ เปรียบเทียบราคาให้ดีสักนิดนึง
ถูกต้องครับแล้วก็พยายามดู ราคากลางหรือว่าความเป็นไปได้ในการขาย
อืม
บางทีเจอรถเบนซ์2ประตูสปอร์ตสภาพประกวดเลย
อ่ะ
ขายแค่ 300,000 กว่าบาท ซึ่งราคาบางอย่างเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาหรือว่าเราจะรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ไง ที่มันจะมีรถแบบนี้แล้วขายแบบนี้
อืม
แล้วส่วนใหญ่นี่นะครับคุณผู้ชมจุดสังเกต พวกนี้
ล็อกป้ายทะเบียนออก
จะไม่ค่อยลงป้ายทะเบียน หรือว่าอะไรต่างๆความบริสุทธิ์มันจะไม่มีไงเห็นป่ะเราก็ไม่รู้ว่า location ไหนเลย
อ่าฮะ
เข้าใจไหมตอนนี้เราได้แจ้งไปทางเจ้าของรถแล้วที่ขายว่า ให้คุณโทรไปบล็อกที่เว็บซะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะซวยด้วยเป็นทอดๆนะครับแล้วก็
ใช่
อีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่เราทำมาโดยตลอดนี่ ขออนุญาตเราก็ได้แชร์ลงไปในเพจเราทั้งหมดละแล้วก็ในกลุ่มตลาดนัดรถนิยมเรียบร้อยแล้วนี่
โอเค
ระวังรอเพื่อไม่ให้เพื่อนๆของเรานะครับ กลุ่มคนที่เล่นรถนะครับได้เดือดร้อนกันจากมิจฉาชีพพวกนี้
ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนคุณอยู่กลุ่มนี้คุณก็ไปแชร์กลุ่มอื่นก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้นะครับได้ทุกๆกลุ่มนะครับขอให้ระวังกันนี่ เราได้แชร์ไปแล้วหลังจาก การสืบหาความจริงมาแล้วเนี่ยได้ความว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ เราก็เขียนรายละเอียดไปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เนี่ยวิธีการที่เขาจะโกงเรา
อืม
มีอะไรกันบ้าง นะครับ หลังจากนี้เราเนี่ยเวลาก็ล่วงเลยมา
ไหนเวลาไหนชี้อะไร
ตั้งนานแล้ว นี่เวลา
อ๋อ
ล่วงเลยมา มันยังไม่มาเลย
ใช่
แสดงว่าเราโดนซะแล้วนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ทุกๆคนควรจะต้องตระหนัก
อืม
ครับในการซื้อขายของ ในเว็บไซต์หรือว่ากลุ่มใน โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอ่ะโอเค
อ่ะ
ก็ ปิดเกมไป วันนี้สำหรับโคนัน นะครับนี่คุณไปล้างหน้าล้างตาแล้วรีบกลับไปทำงานแล้วนะ
สรุปไม่เจอ
ฮะ
สรุปไม่เจอ
เจอได้ไงล่ะมันปิดเครื่องหนีไปแล้วนี่ แต่อย่างน้อยๆวันนี้ผมรู้สึกดีใจที่ ผมได้พูดเรื่องนี้ที่ บางทีแล้วผมว่า บางคนที่โดนอาจจะไม่กล้าพูดหรือว่าอะไรแต่ส่วนตัวของผมหมอโดมรถนิยมเนี่ย
อืม
ผมผ่านศึกนี้มาพอสมควร
อ่า
ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าทุกอย่างนะครับ ความโลภของมนุษย์
อืม
นะครับซึ่งส่วนตัวเราทุกคนมันก็มีอยู่แล้วก็พยายาม ตรึกตรองกันให้ดีนะครับก่อนการจะเล่นอะไรทุกๆอย่างมันมีอยู่ทุกวงการนะครับควรจะต้องระวังกัน
อ่ะ อย่าไปรีบอย่าไปร้อนอยากได้ของดีต้องใจเย็น
ของถูกและดีอาจจะมีในโลกแต่ว่าต้องระวังกัน
ๆใช่ คนน้อย
ไป เราไปเอาสีกลับไปพ่นรถเราต่อดีกว่านะ
โอเค
คุณทำงานค้างไหมนี่ <laughs> ดูได้โจรก็ไม่เจอ ไหนๆไม่เจอโจรไปเป็นโจรซะเองเลยไหมจะโกนเนี่ยเราหน้าเหมือนหน้าให้เนี่ยเราเนี่ย
พ่อค้าไอติมไม่ยืนยิ้มไอ้นี่ทำอะไรกันนะทาแป้งคนไว้หนวดคนหนึ่ง
แหงสายไหม
ยังจะให้แวะอีกสภาพหน้าเนี้ย
ไหว้พระก่อน
ด็อกเตอร์การาด
ไหว้พระ อย่าให้เจอโจรเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวให้น่วมเลย
เก่งเหลือเกิน
นะ อยู่เก่งอย่างนี้แหละ จบเรื่องราวของโคนัน
เก่งเหลือเกินทำนั้นเดินผ่านสวนหมาขวดกัดขา ร้องเป็นเป็ด สัตวแพทย์โดนหมากัดพอ
กลับตู้ดีกว่าครับ
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
เห็นแล้วครับ
อยากให้คุณมาเสวนาสารพัน ในรายการรถนิยม